สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ แล้วก็มาบอกเล่าถึงประสบการณ์การใช้ตัว CARe Glass Coating ตรงนี้นะครับว่าเพื่อนเรานะครับที่ใช้ CARe ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเมื่อวานนะครับมีข้อความมาข้อความหนึ่งว่าเฮ้ยใช้แล้วมันเป็นแบบนี้คนคนนี้ลองใช้จากการที่ทำรีวิวขึ้นมา แล้วก็ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาเลยแล้วกันนะครับไปสวัสดีครับพี่เอม
ค่ะ
โอเควันนี้เมื่อวานเนี่ยเอมโทรมาเล่าให้เขาฟังเฮ้ยก๊อฟรถเนี่ยมันเป็นแบบนี้ มันเกิดจากสินค้าหรือเปล่าคืออันนี้ต้องพูดตรงๆเลยว่าการทำรีวิวระยะสั้นๆเนี่ยเราไม่สามารถเช็คผลลัพธ์ระยะยาวได้แต่ว่าตัวเนี้ยจากการที่เอมได้ลองใช้ไปแล้วเนี่ยประมาณ7วันผ่านไปเดี๋ยวเรามาให้พี่เอมอธิบายดูว่ารถมันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะฝากพี่เอมหน่อยนะครับ
ตอนแรกเนี่ยเราลอง test ไปวันนั้นเรา test น้ำยาเราก็ลองทำแบบครึ่งๆเพราะว่าตัว glass coating เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเคลือบใช่ไหมแล้วเวลาน้ำอ่ะมันไหลลงมันก็จะเป็นเม็ดๆอะไรเงี้ยวันนั้นเราก็เลยติดเทป แล้วเราก็ลองทำครึ่งหนึ่งเทน้ำอะไรเงี้ยแต่จริงๆวันนั้นเราก็เห็นผลลัพธ์ประมาณนึงนะ
ใช่
แต่ด้วยความที่วันนั้นรถมันก็ล้างมาใหม่เนี่ยไม่ได้เห็นชัดอะไรแต่ว่าเมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากๆค่ะขับรถมาออฟฟิศแล้วก็จอดไว้อย่างเงี้ย
เดี๋ยว
ตอนกลับมาเนี่ยนี่คือสิ่งที่เห็นเลย
ให้กล้องเรามาดูใกล้ๆนะครับวัน
ครึ่งนี้
นั้นนะครับเราติดสกอตเทปตรงนี้ปื๊ดใช่ไหมเอม
ใช่
แล้วก็
ยังมีรอยสกอตเทปอยู่
ฝั่งนี้เคลือบไว้ฝั่งนี้เราเคลือบไว้เราเคลือบตัวนี้ไว้นะครับเราก็ลองเอาน้ำฉีดน้ำราดอะไรคือทำรีวิวปกติเลยแต่ว่าฝั่งนี้มันก็คือฝั่งที่เราจะต้องทำรีวิวแบบไม่เคลือบว่าผลลัพธ์ของสองฝั่งต่างกันยังไงเอมก็ลองเอารถไปใช้ปกติโดยที่ไม่ได้รู้ว่านี่คือคุณสมบัติของมันจริงๆทีนี้หลังจาก7วันเสร็จปุ๊บเมื่อวานเนี่ยเอมถ่ายรูปมาให้ก๊อฟดูก๊อฟตกใจยอมรับเรื่องนึงว่าเราตกใจเพราะว่าเรานึกว่า
รถด่าง
ตัวนี้มันทำให้รถด่างเหรอจริงๆแล้วมันไม่ใช่คือรถไม่ได้ด่างแต่ว่าวานเนี่ยรถไปลุยฝนมา ดูนะเราไม่ได้แต่งสีนะดูนะนี่เห็นไหมเพราะงั้นเนี่ยอันเนี้ยมันคือเลอะแบบต้องล้างแล้วแต่ถ้าเราลองมาดูฝั่งนี้นะอันนี้คือฝั่งที่เคลือบ CARe ตัวนี้นะครับเราไม่มีฝุ่นไม่มีฝุ่นเลยไม่มีรอยแตกแยกเลยเพราะงั้นเนี่ยตัวเนี้ยแต่สังเกตเรื่องหนึ่งว่าเราไม่ได้เซตฉากขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่ายังมีดวงบ้างมีเลอะบ้างมีอะไรบ้างอ่ะอันเนี้ยเราบอกเลยว่ามันเป็น แบบของจริงแล้วก็ถ่ายกันแบบให้เห็นวันนี้อยากให้ลูกทีมทุกคนนะครับมั่นใจตัวแทนจำหน่ายทุกคนมั่นใจว่าถ้าวันนี้เราขายลูกค้าไปแล้ว ฉีดแล้วใช้แล้วผลลัพธ์ของลูกค้าจะเป็นแบบนี้ อย่างน้อยสุดนะครับค่าล้างรถเขาประหยัดไปอ่ะ1ขวดเนี่ยไม่ต่ำกว่าการล้างรถฟรีๆอ่ะคุณไม่ต้องล้างรถบ่อยอ่ะประหยัดไปสัก5ครั้ง10ครั้งอ่ะค่าล้างรถนะครับก็เกินกับสินค้าตัวนี้แล้วเพราะว่าตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยราคานะครับถ้าเราไปซื้อ ตามเคาน์เตอร์แบรนด์ตามอะไรแบบนี้ตัวนี้เป็นหลักพันเลย แต่วันนี้เราขอนำเสนอในราคาเพียงแค่หลักร้อย ทุกคนก็ลองไปหาดูนะครับว่าวันนี้เราจะมั่นใจใน product เราได้แค่ไหนว่า product ของเราสินค้าของเราเนี่ยมันไม่ได้หลอกลวงผู้บริโภค และนี่คือผลลัพธ์จริงๆ หลังจากการทำรีวิว และไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเลย แล้ววันนี้ครับเราเลยตื่นเต้นที่จะมาถ่ายรีวิววันนี้กันอีกครั้งหนึ่งให้สมาชิกทุกคนได้เห็นว่าเนี่ยมันคือผลลัพธ์ของการใช้คุณจะได้บอกเล่าลูกค้าถูกว่าใช้ตัวนี้ไม่ได้หลอกลวง เพราะว่าบางคนดูรีวิวเสร็จปุ๊บฉีดเคลือบไปล้างรถใหม่ๆมองไม่เห็นอยู่แล้วครับว่ามันจะได้ผลลัพธ์อะไร แต่สิ่งที่สำคัญเลยคือว่า 7 วันผ่านไปรถคุณจะเป็นแบบนี้ นะครับถ้าลูกค้าบางคนไม่เชื่อ คิดว่ารถตัวเองเงาอยู่แล้ว ในช่วงหน้าฝนนี้ดีมากเลยครับ ให้เขาเคลือบแค่ครึ่งคันครับ เคลือบแค่ครึ่งคันและอีก 7 วันผ่านไปหลังฝนตก ให้คุณมาดูเลยครับว่าผลลัพธ์มันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า นะครับ สมาชิกทุกคนจะได้มั่นใจได้ว่า วันนี้สินค้าของเราเนี่ยราคาหลักร้อยคุณภาพหลักพันแน่นอนครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ